นี้นะคะมีบางท่านบอกว่าอยากให้ช่วยโปรโมทแล้วก็อยากได้สินค้าจากตำบลตาอองเนาะน้องแพทก็เลยนำเสนอผืนนี้ว่าทุกท่านสามารถจับจองได้ค่ะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอ6ตะกอ
ค่ะ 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 ค่ะ
จากตำบลตาอองเป็นความยาวกี่เมตรคะ
จ้ะ ค่ะ 4 เมตรค่ะมีหน้านาง 2ชั้นนะคะ
4 เมตร มีหน้านาง2ชั้นลายเม็ดพริกไทยเนาะ
จ้ะ
พื้นตัวพื้นเป็นลายอะไรคะ
แล้วก็ ค่ะ เป็นลายระย้าใหญ่หรือโคมใหญ่
ลายระย้าใหญ่เนาะ
ค่ะ
นี่สำหรับบางคนที่ชอบจริงๆเอาไปเป็นงานชั้นครูเนาะ
จ้ะ การชั้นครูค่ะ
เอาไปใส่กรอบหรือว่าจัดงานหรือว่าเก็บ
จ้ะ
ส่วนใหญ่เขาจะไปทำอะไรคะนุ่งชายพกหน้านางได้
จ้ะนุ่งชายพกหน้านางจูงกระเบนแล้วก็ตัดราตรียาวได้ค่ะ
ตัดราตรียาวได้นะคะ
โดยเฉพาะหน้านางนี่กินขาดแล้วค่ะ100 กว่าลำ
100 กว่าลำเลย
ค่ะแล้วเชิงนะคะ เชิงเนี่ยทำให้แมทกันนะคะ เป็นเชิงลายกระหนกค่ะ เป็นงานตีกรอบ เป็นงานชั้นครูสวยมากค่ะ
งานชั้นครูเลย
อันนี้ต้องรอ2 เดือนนะคะ
ใช้เวลาทอกี่เดือนถึงจะได้เนี่ย
2 เดือนค่ะ
2 เดือนเลย
ค่ะ
ราคานี่จึงพิเศษสุดนะคะราคานี้บวกค่าขนส่งส่งถึงบ้านท่าน
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
14,500
14,500 นะคะ 14,500 น้องแพท
ค่ะ
ได้ประชาสัมพันธ์และฝากขายได้นะคะติดต่อน้องแพทได้ 0812571709 นะคะก็บอกน้องแพทมาก็จะติดต่อพี่ศรีนวลให้นะคะตอนนี้พี่ศรีนวลให้ชมลายชัดๆตรงนุ่งหน้านาง2ชั้นนะ
ค่ะ ขอ ขอ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ง่ายนะเนี่ย
ค่ะ
ดูหน้านาง2ชั้นก่อน
ค่ะ
นี่นะคะดูหน้านาง2ชั้นก่อนนะคะทอยกดอกเม็ดพริกไทยเนี่ย สุดยอดเลยนะคะ
สวยมากค่ะ อลังการ นางเอกของร้านนะคะ
ดูความยาวนะคะ
ค่ะความยาวค่ะ
ความยาว รายระยะเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานนี้เขาบอกว่าผ้าไหมรอเจ้าของอยู่เช่นเดียวกัน
ลายระยะ ค่ะ ใครได้ไปครอบครองเป็นสิริมงคลมากเลย
นะแล้วก็นี่ค่ะ ทายเม็ดพริกทอยกดอกเม็ดพริกไทยไม่ง่ายนะคะ
ค่ะ เป็นไหมบ้านนะคะ
เป็นไหมบ้านนะ
ค่ะ ไหมบ้านเส้นเล็ก
ไหมบ้านเดี๋ยวค่ะขออนุญาตดูไหมบ้านเส้นเล็กนะคะจึงพลิ้วเนาะ
ค่ะ อาบน้ำยาแล้วค่ะ
อาบน้ำยาแล้วนะน้องแพทขอดูขอบหน่อยเย็บริมให้ต่างหากนะคะ
ค่ะเย็บริมให้แล้วนะคะ
เย็บริมให้แล้ว
พร้อมใช้งานเลยค่ะ
พร้อมใช้งานเลย
ไม่ต้องไปเสียเวลากับเขานะคะ
ไม่ต้องไปเสียแล้วนะคะ
สะบัดแล้วนุ่งเลย
14,500 เนาะส่งถึงบ้านท่านเลยนะคะจับจองมาได้โทรมาช้าก็หมดสิทธินะ
ค่ะ ค่ะค่ะยินดีต้อนรับนะ ค่ะค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วไม่ค่อยมีเวลาโพสต์ร้านพี่เลยเนื่องจากว่าให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็อย่ามาเลือกเนื่องจากว่าผ้าไหมแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ หายากค่ะ
มันทรงคุณค่าแล้วก็หายากเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะติดต่อมาได้ 0812571709 นี่ค่ะ
ค่ะ
ให้ชมรายระยะใกล้ๆเลยนะคะให้ชมนี่ค่ะ
สวยมากอลังการ
สีจริงเลยนี่สีจริงนะคะวันนี้
ค่ะ สีโบราณเลยค่ะ
สีโบราณนะคะย้อมสีเคมีเนาะ
ค่ะ ยาเคมีค่ะ
คือบางทีการธรรมชาติขนาดนี้ก็ใช้เวลานานเนาะมัดหมี่ไม่ได้ง่ายค่ะ
ยากมากถ้ามัดไม่ดีย้อมไม่ดีก็ด่างค่ะ
ไม่ง่าย ถูกต้องค่ะดูนะคะสมราคานะคะสำหรับคนที่คู่
อันนี้กลมกลืนหมดเลยนะคะ งานชั้นครูค่ะ
อยากได้เป็นงานชั้นครูเนาะติดต่อมาได้ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนะคะจะได้ชมทุกคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของผ้าไหม
ค่ะ
สุรินทร์สวัสดีค่ะ
ค่ะ